ธรรมะของพระพุทธเจ้าเพื่อความสงบใจ ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความวุ่นวายและสิ่งเร้ามากมาย ใจจึงมักฟุ้งซ่านไม่สงบ ความคิดวิ่งวนความรู้สึกผันผวน ทั้งความโลภโกรธหลงและความวิตกกังวล ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้ใจไม่สงบ ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อให้ใจหยุดนิ่ง หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ด้วยการเข้าใจความจริงของชีวิตและธรรมชาติของใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความไม่ประมาทคือปัญญา ซึ่งหมายถึงการรู้จักระมัดระวังและรู้เท่าทันจิตใจ ไม่ปล่อยให้ความฟุ้งซ่านความคิดเร่าร้อนครอบงำใจ เป็นหนทางสำคัญที่นำไปสู่ความสงบและปัญญา เมื่อใจรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น จะไม่หลงไปกับความโกรธความโลภหรือความหลง แต่จะรู้ตัวในขณะที่สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น และสามารถปล่อยวางได้อย่างสงบ เปิดทางให้ความสุขแท้จริงเกิดขึ้นในใจ การฝึกใจด้วยธรรมะนั้น ต้องใช้ความเพียรความอดทน ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่เพียงรับฟังแต่ต้องนำไปปฏิบัติจริง เมื่อฝึกฝนต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆเบาและสงบ เหมือนผิวน้ำที่เคยขุ่นมัวกลายเป็นใสบริสุทธิ์ พร้อมรับรู้ความสุขที่แท้จริงซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ธรรมะเป็นเสมือนแสงสว่างนำทาง ในวันที่ใจมืดมัวจากความทุกข์และความสับสน เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ใจเข้มแข็งและสงบได้อย่างแท้จริง ความไม่ประมาทหนทางสู่ใจที่สงบ ในชีวิตประจำวัน ใจของคนเรามักถูกครอบงำด้วยความคิดที่ไม่สิ้นสุด บางครั้งความคิดเหล่านั้นก่อให้เกิดความวิตกกังวล ความกลัวหรือความอยากได้อยากมี ซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์ใจอย่างไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องความไม่ประมาท ซึ่งหมายถึงการตื่นรู้และระมัดระวังในทุกช่วงขณะของชีวิต ไม่ปล่อยให้ใจว่างเปล่าและฟุ้งซ่าน แต่รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอก คำสอนของพระองค์ว่า ความไม่ประมาทคือปัญญา หมายถึงปัญญาเกิดขึ้นจากการรู้ทันจิตใจไม่ปล่อยใจให้ไหลไปตามความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อตั้งใจฝึกความไม่ประมาท ใจจะค่อยๆมีความชัดเจนมากขึ้น สามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่เป็นโทษ ลดความฟุ้งซ่านและความว้าวุ่นใจ ในกระบวนการนี้ ใจจะค่อยๆหยุดนิ่ง เกิดความสงบภายใน และพร้อมที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างมีสติ การฝึกความไม่ประมาทนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสมาธิเท่านั้น แต่คือการนำปัญญาและความรู้สึกตัวมารวมกัน เพื่อสร้างใจที่เข้มแข็งและสงบในทุกสถานการณ์ ความไม่ยึดมั่นคือหนทางสู่ความสงบที่แท้จริง ใจของมนุษย์มักถูกความยึดมั่นถือมั่นครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นความยึดมั่นในความคิดความรู้สึกหรือสิ่งของ ยึดมั่นนี้สร้างความทุกข์เพราะสิ่งต่างๆทั้งหมดล้วนเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงแท้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักปล่อยวาง ไม่ใช่การทิ้งสิ่งดีๆแต่เป็นการไม่ยึดติดจนเกินไป เพื่อให้ใจมีความยืดหยุ่นและไม่ถูกผูกมัดด้วยความโลภโกรธหรือหลง คำสอนที่สำคัญคือ อิทัปปัจจยตาหมายถึงทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเองโดยลำพัง และไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ ใจจะเริ่มละคลายความยึดมั่น เกิดความเบาสบายและความสงบที่แท้จริง ความไม่ยึดมั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความปล่อยวาง ใจที่ปล่อยวางได้จะไม่ถูกความทุกข์ลากไป และพร้อมเปิดรับความสุขที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ในชีวิตจริงการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าสูญเสียทุกอย่าง แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับความจริงของชีวิต ให้ใจมีอิสระไม่เป็นทาสของความอยากและความกลัว ฝึกใจให้ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นการฝึกใจให้เข้มแข็ง เพื่อความสงบที่ยั่งยืนในทุกสถานการณ์ ฝึกสติสัมปชัญญะเพื่อใจที่มั่นคงและสงบ สติสัมปชัญญะคือความรู้ตัวและการระลึกในขณะปัจจุบัน เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ใจไม่ฟุ้งซ่าน และสามารถเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างมีสติและปัญญา พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องสติสัมปชัญญะว่า สติเป็นหัวหน้าแห่งปัญญา หมายความว่าสติเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญญาและความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต เมื่อมีสติรู้ตัวในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดหรือการกระทำ ใจจะไม่หลงไปตามความรู้สึกชั่วคราว แต่สามารถวิเคราะห์และเลือกตอบสนองด้วยความสงบและมีสติ การฝึกสติสัมปชัญญะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ในทุกช่วงเวลาของชีวิตประจำวัน เช่นรู้สึกตัวขณะเดินขณะกินข้าวหรือขณะหายใจ การฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ใจมีความมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งเร้าภายนอก และนำไปสู่ความสงบที่ลึกซึ้งในใจ ความสงบที่เกิดจากสติสัมปชัญญะนั้น ไม่ใช่ความสงบชั่วคราว แต่เป็นความสงบที่มีหลักฐานมั่นคง พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ด้วยใจที่สงบและปัญญา การปล่อยวางกุญแจสำคัญของความสงบในใจ ในชีวิตที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมักนำมาซึ่งความทุกข์ ทั้งความคิดความรู้สึกหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ปล่อยวาง ไม่ใช่การทอดทิ้งสิ่งที่ดี แต่คือการไม่ยึดติดจนใจต้องเจ็บปวด คำสอนที่สำคัญคือ ขันติคือความอดทน หมายถึงความสามารถที่จะอดทนและปล่อยวางในสิ่งที่ไม่ควรยึดถือ เมื่อฝึกปล่อยวางได้ ใจจะเบาสบาย ไม่ถูกรบกวนด้วยความคิดและอารมณ์ที่เป็นพิษ เกิดความสงบและความสุขแท้จริง การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยการฝึกฝนด้วยสติและปัญญา แต่เมื่อทำได้แล้ว จะเป็นประตูเปิดสู่ความสงบและความสุขที่ยั่งยืน ความไม่ประมาทในชีวิตประจำวันทางสู่ความสงบที่มั่นคง ความไม่ประมาทคือการมีสติรู้ตัวในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ปล่อยให้ใจหลงลืมหรือฟุ้งซ่านไปกับสิ่งเร้าภายนอก เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ใจสงบและมั่นคง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า มัตยตาเวรมณี แปลว่า ความพอใจเป็นของกีดกันความชั่ว หมายถึงความพอใจหรือความรู้จักพอใจในสิ่งที่มี เป็นทางหนึ่งที่ช่วยให้ใจสงบปลอดจากความฟุ้งซ่านและกิเลส ในชีวิตประจำวันที่วุ่นวาย ถ้าฝึกความไม่ประมาท ใจจะไม่ถูกชักจูงไปตามความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่หลงติดกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ทำให้เกิดความสงบและความสุขที่แท้จริง ความไม่ประมาทเป็นทั้งการรู้เท่าทันใจตัวเอง และการรู้เท่าทันสิ่งแวดล้อม ช่วยให้ใจมีความมั่นคงและไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์ การฝึกความไม่ประมาทอย่างต่อเนื่อง เป็นการสร้างกรอบป้องกันใจ ทำให้ไม่ตกอยู่ในวังวนของความทุกข์และความฟุ้งซ่าน พร้อมเปิดประตูสู่ความสงบและปัญญาในชีวิต การเข้าใจความไม่เที่ยงสัจธรรมที่นำไปสู่ใจสงบ สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรคงที่ถาวร ความเข้าใจในความไม่เที่ยงเป็นหนึ่งในสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เพื่อให้ใจเข้าใจและยอมรับความจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อนิจจังทุกขัง อนัตตา ซึ่งหมายถึงสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่มีตัวตนถาวร เมื่อเข้าใจความไม่เที่ยงนี้อย่างลึกซึ้ง ใจจะคลายจากการยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติ การตระหนักถึงความไม่เที่ยงช่วยให้ใจสงบ ไม่หวั่นไหวไปตามความเปลี่ยนแปลงภายนอก และสามารถเผชิญกับชีวิตได้ด้วยความสุขุมและปัญญา ในทางปฏิบัติ การเจริญสติและสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้ใจรู้เท่าทันและเข้าใจความไม่เที่ยงนี้ได้อย่างแท้จริง ใจที่รู้จักพอย่อมสงบเป็นสุข ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ผู้คนมากมายพยายามไล่ตามความสำเร็จ แสวงหาสิ่งใหม่เพื่อเติมเต็มความรู้สึกบางอย่างในใจ แต่ยิ่งได้มาใจก็ยิ่งไม่รู้จักพอ ความสงบจึงไม่เคยเกิดขึ้นอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สุขของผู้รู้จักพอย่อมประเสริฐยิ่ง ซึ่งหมายถึงคนที่รู้จักประมาณในความต้องการ ไม่ปล่อยให้ความอยากครอบงำ จะพบความสุขได้ง่ายและสงบใจได้ไว ใจที่รู้จักพอไม่ใช่ใจที่ยอมแพ้ แต่เป็นใจที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี และไม่วิ่งตามสิ่งที่ไม่มี เพราะรู้ว่าความพยายามไล่ตามไม่มีที่สิ้นสุด คือกับดักของความทุกข์อย่างแยบยล ใจที่รู้จักพอจึงเป็นใจที่มีอิสระ ไม่ตกเป็นทาสของวัตถุ ไม่ถูกอารมณ์ลากไป สามารถอยู่อย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความสุข การฝึกใจให้รู้จักพอ เริ่มจากการฝึกสังเกตใจ เมื่อเกิดความอยากลองหยุดนิ่ง ดูให้ชัดว่าสิ่งที่อยากได้จริงๆนั้นจำเป็นหรือไม่ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแท้หรือเพียงสนองอารมณ์ชั่วคราว เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ ใจจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขแท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีมากขึ้น แต่เกิดจากการลดความอยากลง และพอใจกับสิ่งที่พอมีพอดีและพอใจ ความเมตตาเป็นเครื่องปลดปล่อยใจให้สงบ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ บ่อยครั้งใจจมอยู่กับอารมณ์โกรธหงุดหงิดหรือไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้กัดกร่อนจิตใจอย่างช้าๆ ทำให้ใจขุ่นมัวและห่างไกลจากความสงบ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ฝึกเมตตา คือความปรารถนาดีต่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทรงตรัสไว้ว่า เมตตาเจโตวิมุตติคือการหลุดพ้นทางใจด้วยเมตตา ซึ่งหมายถึงการปลดปล่อยใจจากเครื่องพันธนาการ ด้วยการแผ่เมตตาให้ทั้งตนเองและผู้อื่น การมีเมตตาไม่ได้หมายถึงการอ่อนแอ แต่มันคือพลังที่กล้าหาญ คือการให้อภัยโดยไม่สะสมความเจ็บปวด คือการวางใจในทางกรุณาแม้ในสถานการณ์ที่ยาก ลองแผ่เมตตาให้ตนเอง ขอให้ใจนี้เป็นสุข ขอให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง แล้วค่อยแผ่ออกไปยังผู้คนที่เรารัก และสุดท้ายแผ่ไปยังผู้ที่เราไม่ชอบใจด้วย การแผ่เมตตาเป็นการเยียวยาใจ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพราะเมื่อใจเต็มไปด้วยความเมตตา ความโกรธจะไม่มีที่อยู่ ความเครียดแค้นจะถูกชะล้างอย่างอ่อนโยน ผู้ที่มีเมตตาจะเป็นผู้มีจิตสงบ เพราะไม่มีสิ่งใดให้ต้องแบก ไม่มีเรื่องใดให้ต้องจองเวร ใจจึงปลอดโปร่งและเป็นอิสระจากทุกอย่างแท้จริง ความสงบที่แท้จริงอยู่ภายในใจ ผู้คนจำนวนมากแสวงหาความสงบจากภายนอก ด้วยการออกเดินทางไปพักผ่อนไปอยู่ในที่เงียบสงบ แต่เมื่อกลับมาเผชิญกับชีวิตจริงใจก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิม เพราะความสงบที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่หาได้จากภายนอก หากแต่อยู่ที่ใจที่สงบเป็น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดมีใจสงบผู้นั้นย่อมพ้นจากทุกข์ หมายถึงใจที่ผ่านการฝึกจนเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น แม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายก็ยังสามารถวางใจอย่างสงบเย็นได้ ใจที่สงบไม่ได้แปลว่าใจเฉยชา แต่มันคือใจที่รู้เท่าทันทุกสิ่ง รู้เท่าทันความสุขรู้เท่าทันความทุกข์ ไม่หลงกับสิ่งใดไม่ผลักไสสิ่งใด ยอมรับทุกสิ่งอย่างเป็นธรรมดา การฝึกใจให้สงบต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ต้องอาศัยทั้งสติและสมาธิ สติคือการรู้ตัว สมาธิคือการตั้งมั่น สองสิ่งนี้เมื่อมีร่วมกันจะกลายเป็นแสงนำทางให้กับใจ ให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายที่หมุนวนไม่สิ้นสุด ลองฝึกหยุดทุกสิ่งแล้วนั่งนิ่งอยู่กับลมหายใจ แค่รู้เข้ารู้ออกไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ในความนิ่งนั้นจะพบกับเสียงที่เงียบ พบกับใจที่เริ่มเย็น และเมื่อนั้นจะเข้าใจว่า แท้จริงความสงบอยู่ตรงนี้เสมอ อยู่ในใจนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย